สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Island of Survival นะครับคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะยังไม่จบเซิร์ฟนี้นะยังเป็นเซิร์ฟเลือดเซิร์ฟเดิมก็คือที่ผมไปวิ่งสวนประตูได้มาใช่ไหม ตอนนี้ผมก็เป็นวันชิงเหรียญนะผมก็มาเก็บแอร์ที่เกาะใหม่มันตกตรงที่เกาะใหม่กับนิวเคลียร์ทุกคน อันนี้ฮอ drop ใน map นะทุกคนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันมีฮอ drop ในอยู่ใน map ด้วยนะอยู่ที่เกาะใหม่ แต่มันใกล้พังแล้วเนี่ย บีคนถือเหรียญนะไม่กล้าขึ้นมากับผมนะทุกคน กลัวฮอระเบิด ผมเลยเดี๋ยวผมขับนำให้ก่อนก็ได้ ไปข้ามฝั่งไปดูให้ฝั่งนู้นนะเผื่อมีคนดักอะไรเงี้ยอืม ก็เลยนั่นแหละขับมาคนเดียวทุกคนเดี๋ยวให้บีเขาตามมาข้างหลัง มันเหมือนเซิร์ฟมันเงียบๆไงไม่รู้นะทุกคนที่นิวเคลียร์ก็มีโปรนะแต่ว่า สุดท้ายไฟเดย์ก็ได้มา เออก็ได้เหรียญมานะทางนู้นทางนี้ก็ยังได้อยู่ก็เท่ากับว่าได้ตอนนี้ได้สองเหรียญเลยนะยังไม่โดนใครมาดักมาอะไรทั้งนั้นเลยยังไม่เจอศัตรูเลย ชิลจัดเลยทุกคนเนี่ยเหรียญหนึ่งถึงบ้านไปแล้ว เหลือเหรียญเราเนี่ยแหละจะถึงบ้านหรือเปล่า ตอนนี้ผมก็มาถึงฝั่งแล้วทุกคนฮอก็จะพังแต่ก็ดีนะเดี๋ยวนี้มีฮอ drop ด้วย ผมว่าผมว่าดีนะผมชอบ อืมลงธรรมดาโลกไม่จำทุกคน นี่ต้องขอลงแบบเท่ๆนะ จอดมันน่าเบื่อ ยังไงก็จะพังอยู่แล้ว นี่เรามาดูฝั่งนี้ให้ก่อน ก็เหมือนจะไม่มีใครนะมีแต่พวกเรา เหมือนสบายๆว่ะ นี่มันเซิร์ฟเลือดจริงวะเนี่ยปกติโปรนี่เกลื่อนเลยนะ ทุกคนตอนนี้เหรียญไปแล้วนะผมก็ตามหลังเหรียญไปอีกที มีรถสปอร์ตมารับไปแล้ว แต่เขานั่งได้แค่สองไง ผมก็ตามไปแล้วกันเอาเป็นว่าเหรียญก็ถึงบ้านปลอดภัยนะทุกคนไม่มีอะไรเลยไม่ต้องยิงเลย ง่ายจัดเลย เอออย่างนี้ก็ได้ว่ะ แต่ยังเรายังมีอีกสองบ้านใหญ่ทุกคนที่ยังไม่เคลียร์ อืม เป็นบ้านที่คาดว่าจะมีระบงระเบิดเยอะด้วยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมยังไม่เขายังไม่มา raid ผมสักทีเขาเคยมา raid ครั้งหนึ่งแล้วก็ไป raid แค่แบบเหมือนมาเหมือนมาเรียกอ่ะเออ โอเคทุกคนเหรียญถึงบ้านปลอดภัยว่ะ แบบสบายๆต่อไปก็ต้องไป raid อีกสองบ้านใหญ่ๆที่บอกนะ มันหลังจากที่นวดอยู่นานนะทุกคน มาตั้งแคมป์นวดอยู่นานมากเลย เออเขาก็แบบดูดิเหมือนบ้านเขาย่อยเลยว่ะ ไอ้ที่บ้านที่ผมจะมา raid บ้านใหญ่เนี่ย ตอนนี้เขาเหมือนรื้อกำแพงนอกให้ผมอะ คือยังไงไม่รู้นะผมเขาถอดใจหรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมยังไม่ทัน raid เลยอะแค่แบบมาทำแคมป์รอบๆแล้วก็ยิงนวดไปอะไรอย่างเงี้ยอืม ผมเห็นคนนอนอยู่ข้างในกรงสองตัวนะเมื่อกี้ จัดการก่อน นี่ถอดใจอะทุกคนไม่กันแล้วอะ เนี่ยรื้อรื้อทิ้งแล้วรื้อกำแพงนอกทิ้งแล้วแต่ยังไม่รื้อข้างในนะแต่บ้านข้างในเหมือนจะยังไอ้นี่อยู่อะทุกคนเขาเรียกว่าไงมันย่อยอะ ผมเลยว่าเดี๋ยวรอดูไปก่อนนะ ไม่รู้เขาคาบของหนีกันหรือเปล่าทุกคน นี่เนี่ยตาย เขาอาจจะคาบของคาบระเบิดหนีก็ได้นะก็รอมาวันก่อน ก่อนที่เซิร์ฟจะจบมายิงอะไรอย่างเงี้ยมา raid โอเค เหมือนเดิมทุกคนโดนมันยิงทะลุได้นะ บ้านย่อยไปขนาดนี้แล้ว ดูดิ เออดีว่ะ แค่มากดดันอยู่หน้าบ้านก็ ก็รื้อบ้านให้แล้วอะ ไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย มายิงยิง ทุกคนสรุปเขายังไม่รื้อบ้านว่ะ <laughs> รื้อแต่กำแพง สงสัยแหลกหรือเปล่า เนี่ยยังยิงผมอยู่เลย เออ โอ้เสียงรื้อว่ะ รื้อใหญ่เลยอะ โอ้โห รื้ออะไรข้างในวะ คนผมว่าเขารื้อของทิ้งว่ะ ละลายของหรือเปล่า เมื่อกี้ได้ยินเสียงรื้อแบบ รัวมากเลย เสียงจากข้างในบ้านด้วย แบบ เสียงมันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่รื้อแบบรื้อแผ่นอะไรเลยนะมันเป็นรื้อแบบเหมือนรื้อกล่องอะ เออ อารมณ์แบบรื้อกล่องทิ้งอะ สงสัยคาบของหนีแล้วก็ละลายของที่เหลือไว้ปะวะดูทรงแล้วเนี่ยเพราะบ้านมันละลายไงดู ละลายไปเกือบครึ่งแล้วอะ แทบไม่ต้องเลทเลย แปลกว่ะบ้านนี้ยังไงวะ รวยนะบ้านเนี้ยอืมที่เล่นมาผมยังเหลเขาไม่ได้ตั้งแต่แรกอะเพราะเขารวยเนี่ยแหละ อืม ยังไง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  ผมจะรอจังหวะบ้านละลายเลยแล้วกันนวดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละ ทุกคนสุดท้ายทนไม่ไหวว่ะ เลดเอาแล้วกัน <laughs> มันจะพังอยู่แล้วล่ะแต่ก็เลดไปเลยเนาะ นวดมานานแล้วอะหลายชั่วโมงแล้ว จนตอนนี้เขาเหลือคนเดียวแล้วเขาไม่กันแล้วอะปล่อย ของก็ไม่มีตอนนี้เลดไปไม่เจออะไรเลย อารมณ์เหมือนเซิร์ฟที่แล้วเลยบ้านโปรอะ เลดไปแต่บ้านเปล่าๆอะ คนพวกนี้เวลามันจะแพ้มันจะอย่างนี้เนาะแบบว่ามันก็ต้อง เอาให้ เราแบบขาดทุนสุดอะ อืม โอ้ โหมีการวางป้อมด้วย โอ้โห ลากป้อมลากป้อม แสบจริงๆเออลากมาผมล่อ เรียบร้อย ป้อมก็จะพังอยู่แล้วเลือดเหลืออยู่นิดเดียว อืม นู่น ผุบผุบโผล่โผล่ไอ้นี่ เหลืออยู่คนเดียวแวบไปแวบมา ไม่รู้บิวเขาอยู่ตรงไหนเลยนะ อืมน่าจะเป็นห้องอะไรสักอย่างแล้วอะ ตรงนี้มีเตียงด้วย นี่เนี่ย ไม่มีอะไรเลย บิวอยู่ไหนวะเนี่ย เอาอีกแล้วหาบิวไม่เจออีกแล้ว ไม่รู้ย้ายเปล่า ไอ้ประเภทพังของทิ้งอะไรอย่างเงี้ยมันชอบมัน ปิดตายห้องย้ายบิวอะไรอย่างงี้ได้ไง พังเตียงให้หมดก่อนนะแต่เตียงนี้พังไม่ได้วะเตียงต้องระเบิด ข้างในก็เตียง เนี่ยเตียงเว้ย ผมไม่เห็นของเลยผมคิดว่าไม่มีนะ ห้องอะไรสักอย่าง
Follow me.
เอ้า โดนลากป้อมปะเนี่ย โหชัดเลยโอ้โหโดนลากป้อม เวรกรรม ดียังกู้ของได้ นะ เอาเปลี่ยนบ้องก่อน อืมอืม เรียบร้อย โอ้ยเอาไงต่อดีว่า ก็ไม่อยากจะเสียระเบิดเยอะนะผมกลัวเขาจะ <coughs> คาบของหนีแล้วก็มาเลทผมวันหลังไง ก่อนจบก่อนจบเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีความเป็นไปได้ไงทุกคน เล่นไม่มีของอยู่ในบ้านเลยอย่างเงี้ย เตียงอยู่ละ พังให้หมดเตียงเนี่ย ก็ไม่มีอะไรนะเนี่ย เตียงอีกแล้ว มีแต่เตียงว่ะห้องนี้ ไม่บีไปนอนกับหัวอยู่กันวะ เสียงอัพอะไรชิงชิง โอ้มันมันอัพอะไรข้างบนไม่รู้อะทุกคน ผมคิดว่าเอาบิวขึ้นบนแล้วแน่เลย อะไรไม่รู้ชิงนึงอะ น่าจะอัพเป็นเหล็กหรือไฮอะ ทุกคนบ้านเมื่อกี้ผมปล่อยไปเลยนะช่างมันเหล็กไม่แตก ไม่น่ามีอะไรละนี่ผมมาเลทบ้านอีกหลังเลยนะทุกคนหลังสุดท้าย แต่ว่าเหมือนตอนนี้ไฟ ยิงบ้องอัดเข้าไปถึงบิวแล้วนะแต่ว่ายังติดบิวนอกอยู่ ผมมาลังเลดบิวนอกออกก่อน ระเบิดหมดเดี๋ยวเข้าไปเอากันนะทุกคน ของเล่เหลือเฟือทุกคนบอกเลย อืม เยอะดูลูกบ้องดิ เหลือเหลือ น่าจะออฟหมดบ้านเลยตอนเนี้ยเท่าที่ดูนะทุกคนไม่มีใครมากันเลย เลดสบายมาก ไม่รู้ถอดใจหรือเปล่าเพราะว่าเหรียญอยู่กับผมหมดแล้วไงเซิร์ฟจบพรุ่งนี้ละ เลดทิ้งให้หมด เอาให้หมดโหวางบิวรอบบ้านเลย เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ อืม เผื่อได้ใช้ ครับรอไว้ก่อน อันนี้ยิงเลยแล้วกันเดี๋ยวเวลา สามนัด สี่นัด กี่นัดแตกวะเนี่ย โอ้เกือบแตกแล้วนี่ว่ะ อืมแตกไหม ยังเว้ย ยังอีก แตกไหม โอเค เหลืออีกบิวเดียวทุกคน บิวนู้น ถอยดิ ไม่งั้นตายเลย อืม โอเค แตก ยิงเอาก็ได้ เปลือง อืม โอเค มา มารื้อกันดีกว่าทุกคน อ๋อ นี่ไงห้องอยู่นี่ โอ้ของเต็มเลย บ้านนี้ยังรวยกว่าบ้านเมื่อกี้อีกอะ โอ้โห เสียของเลท น้อยกว่าอีกมั้ง แต่ได้ของเยอะกว่า <laughs> ไอ้บ้านนู้นแม่งไม่มีอะไรเลย โอ้ชุดไฮด้วย มาแอบนอนอยู่นี่ ก็แปลว่าเดี๋ยวผมขนของหมดเนี่ยแหละทุกคน เอากลับบ้านนะ ตอนตอนนี้ผมก็คาบรถออกมาสองคันนะ เดี๋ยวเนี่ยเอาของหมดรอบเดียวไม่หมดว่ะ เดี๋ยวต้องสักสองรอบอะ เดี๋ยวเอารอบนี้ไปก่อนนะ ไปกันสามคน รถสองคัน ไม่ดิ สองคนรถสองคันใช่ไหม แสนดีมันไปแล้วนี่หว่า ไปทุกคน รีบขนรีบกลับ ไม่ใช่รีบขนรีบกลับ รีบขนรีบกลับมาเอาใหม่นะ เผื่อ เผื่อมีใครมาตอนนี้มันเลทไปนี่ได้ของเยอะเลยนะ แน่นแน่นแน่นไป อืม อยู่บอมล่างกับตรงกลางอะ บอมล่างกับเกือบตรงกลางอะ ไกลอยู่เหมือนกัน เอาอย่าเพิ่งความอย่าเพิ่งความเด้อโอเค เนี่ยทุกคนตอนนี้เซิร์ฟมันใกล้จะจบแล้วนะ ผมคิดว่าไม่มีใครมาแล้วอะตอนแรกเข้าใจว่าแบบไอ้พวกนั้นมันจะ craft ของดีมันจะเอาของ raid มา raid เราอะไรเงี้ยสรุปแม่งไม่มีใครมา รอมาจนแบบ ตอนนี้เหลือประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ ผมว่า raid ไม่ทันหรอกชั่วโมงหนึ่งอะ เอาจริงๆว่าสร้างแคมป์ก็เท่าไหร่แล้ว กว่าจะเริ่ม raid อีกตอนที่ผมเฝ้าขนาดนี้อีกโหไม่ไม่มีทางเลยเออ อันนี้ฮอเดินฮอมันดันผ่านมาพอดีมันไม่มีอะไรทำก็ยิงเล่นซะหน่อย ลวงแล้วมั้งเนี่ย เอออุตส่าห์เดาว่าเขาจะมาเก็บของ raid ไว้อย่างเยอะอะผมกะว่าแบบเขาตั้งแคมป์ผมยิงใส่แคมป์เลยอะไม่ต้องทำไม่ต้องเชิงอะไรทั้งนั้นอะ แคมป์ตรงไหนเอาบ้องเขียวอัดตรงนั้นอะยิงกลับบ้านไปเลยอะไรอย่างเงี้ย สรุปไม่มาอืม ดีมาก บางทีพวกผมก็คิดกันเยอะเกินไป เชื่อปะ คือเราระวังหลายทางเกินแบบระแวงอะกลัวความน่าจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเดี๋ยวมันน่าจะทำอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างงี้สรุปเนี่ยแม่งไม่มีอะไรเว้ยไม่ไม่มีใครมาเลยอะ จริงๆเขาพิมพ์ตั้งแต่วันที่เขา ที่ผมที่เขาแบบเหมือนย่อยของหนีวันนั้นอะก่อนเขาจะออฟกันไปเขาก็พิมพ์ประมาณว่าแบบ จี จี อะไรมาแล้วนะผมก็ไม่เชื่อเขาไว้ยผมคิดว่าเขาเหลี่ยม สรุปก็ไม่ได้เหลี่ยมอะไรวะเออ อ๋อได้ปืน airdrop มาด้วย มีอะไรทำละพ่นสีเล่น เออเซิร์ฟเลือดไม่มีโปรเท่าไหร่ด้วยนะเซิร์ฟที่แล้วไม่ได้เลยอะเซิร์ฟที่แล้วนี่แบบ โอ้โห บินกันวิบวับวิบวับเลยอะอันนี้ไม่มีนะผมยังไม่เจอเจอแค่แบบยิงโดนยิงอะไรเงี้ย ก็ ถือเป็นเรื่องดีแล้วกันที่ไม่เจอโปร ไม่มีไม่มี clan ไหนเอาโปรมาแบกนะก็เล่นกันแฟร์ๆเนี่ยแหละไอ้ clan นั้นเขาก็แฟร์ๆนั่นแหละ แต่เขาอาจจะโดนแรงกดดันเรื่องการนวดบ้านไม่ไหวมั้งอืมเพราะว่าพวกผมแบบทำท่าเหมือนจะ raid ตลอดเวลาแต่ยังไม่เริ่ม raid ไอ้พวกนั้นมันก็เหมือนแบบเข้ามาเหมือนจะเตรียมตัวกันบ้านแต่พอมันหลายๆชั่วโมงมันกันไม่ไหวมันก็ไปไงผมคิดว่านะ นี่ทุกคนตอนนี้ก็มาถึงเวลาแบบหนึ่งนาทีสุดท้ายละผมคิดว่าไม่มีใครมาแล้วแน่นอน ยิงกันเล่นแล้วอะ โอเคก็นั่นแหละครับทุกคน จบเซิร์ฟไปแบบงงๆนะ คลิปนี้เลยไม่ค่อยได้ยิงไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยเออแต่ผมก็อาจจะลงอยากลงให้มันจบ เป็นเซิร์ฟไปไงอืม ก็เลยต้องตัดมาลงหน่อยนะทุกคนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะงงๆอยู่ดีก็ตัดไอ้นั่นไปลงแล้วก็ไปเริ่มเซิร์ฟใหม่อย่างเงี้ยเออ อยากให้มันแบบจบเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟไปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ เนี่ยจบแล้ว เป็นเซิร์ฟเลือดเซิร์ฟที่สองนะครับทุกคนที่ผมได้เหรียญเพราะว่าที่ผ่านมาผมเจอแต่โปรไม่ไหวจริงๆสู้ไม่ได้อะ อืม ช่วงนี้ถือว่า โชคดีว่ะมาเจออย่างนี้นะ ได้เหรียญ ก็ ขอบคุณทุกคนเหมือนเดิมทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับผมก็นั่นแหละครับ ผม เซิร์ฟหน้าผมอาจจะลงเลือดเหมือนเดิมนะ ผมยังติดใจอยู่ว่ะกับเซิร์ฟเลือด บอกเลยว่ามันสนุกอ่ะ เออ มันสนุกตรงเรื่องฟาร์มนี่แหละ พุ่งตรงเลยนะ ใครฟาร์มมาตรฐานมานะ แล้วมาฟาร์มเซิร์ฟเลือดจะเข้าใจดี อืม ว่าผมหมายถึงอะไรนะ คือมันชิลจัดเลยอะ ขวานแบบขวานอันเดียวอะ สองกระเป๋าอะ ขวานห้าอะ กับ กับ เอ่อ ถ้าเป็นเซิร์ฟมาตรฐานอะ สองขวานอะ หนึ่งกระเป๋า คิดดูว่าความแตกต่างอะ โอเค จบแล้วทุกคนได้ละ โอเค ก็ ถ้าชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์ทุกคนกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมเนาะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ คลิปหน้าผมจะไปลงเซิร์ฟเลือดเหมือนเดิมแหละ คงไม่มีเซิร์ฟไหนนะ คิดว่าไม่น่าจะเป็น น่าจะเป็นเลือดนะ ถ้าเป็นเซิร์ฟอื่นก็ขอโทษด้วยแล้วกัน อืม นั่นแหละ ไปแล้วครับผม คลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ